กันข้างหลังอะ
แจ๋วมาก
โอ้มีที่นอนส่วนตัวด้วย
เจ๋ว แจ๋วครับ
แจ๋วครับ
เราก็ตื่นกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังไปเล่นทะเลอยู่นะคะ
กำลัง
กำลังเอาเรือขึ้นรถกำลังเอาเรือขึ้นรถนะคะ
ไม่ใช่
เอารถขึ้นเรือ
กำลังรอคิวอยู่นะคะในเรืออยู่ไหนคะ
หนูจะกระโดดเลย หนูจะกระโดด แล้วแม่หนูจะกระโดด สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ Darling Channel นะคะวันนี้เราจะไปเกาะช้างกัน เราจะไปเล่นทะเลด้วย เจอกันที่เกาะช้างนะคะ ทำมันไม่ได้ เราก็ตื่นกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังไปเล่นทะเลอยู่นะคะ
กำลังเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะใกล้ถึงแล้วใกล้
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เวลาจอดมันก็จอด
เด็กๆทำอะไรกันข้างหลังอะ
เจ๋วมาก
โอ้มีที่นอนส่วนตัวด้วย
แจ๋วครับ
แจ๋วครับ
มันเป็นยังไงไม่มันเป็นยังไงมันทรงไม่เยอะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น ตอนนี้นะคะเรากำลังเอาเรือขึ้นรถกำลังเอาเรือขึ้นรถนะคะ
ไม่ใช่
เอารถขึ้นเรือ
กำลังรอคิวอยู่นะคะในเรืออยู่ไหนคะขอดูหน่อย
ลำนี้ของเรา
ไหนลำไหนของเราคะ
ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า
กำลังจะเข้า
แอบ
ข้ามไปในเกาะ
แอบมอง แอบมอง
แอบมองหัวใจ
เมื่อกี้แอบมองเมื่อกี้แอบมองตรงกระจก
ตายแล้วตายแล้วสองชั่วโมงแล้ว
ใกล้ยังคะ Darling ใกล้ถึงคิวเรายังลูก
ใกล้แล้ว
ได้ไหมเนี่ย
อยากขึ้นแล้วอ่ะ
อยากขึ้นแล้วเดี๋ยวรอลุ้นนะเดี๋ยวรอลุ้นนะว่า คันเราจะทันไหม
ถ้าไม่ได้คันนี้กลับบ้านเลย
โอ้โหถ้าไม่ได้ลำนี้กลับบ้านเลยเหรอ
ตายละตายละตายละ
ก็จะเปิด
อยู่บนเรือ ดาริ่ง สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
มันบาดมือ
สวยจังเลยอ่ะ เข้าห้องพักก่อนค่ะ เดี๋ยวไป เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเล่นสระว่ายน้ำก่อนนะ
ค่ะ
เล่นสระว่ายน้ำก็ไปเล่นทะเลเล่นสระว่ายน้ำก่อน
เล่นสระว่ายน้ำดีกว่า
เล่นสระว่ายน้ำดีกว่าทะเลไม่ต้องเล่นละ
ไหวไหมลูก
ที่หลังนะ ทะเลไม่ต้องเล่น ไม่เอา เล่นสระว่ายน้ำที่นี่ ด้วยค่ะพี่ตาว่ายน้ำนะ
ขอดู ขอดูลูกมะนาวหน่อย
ยาวจะบอกอะไร ยาวจะบอกอะไร
ไหนดูลูกมะนาวหน่อย
โอ้เล่นสระนี้เสร็จเราจะไปเล่นน้ำทะเลกัน
หัวโขกปูนโห
โอ้จะไปเล่นน้ำทะเลคนเดียว
โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไหนไปดูสิ
โขกปูนน่ะลูกใหญ่มากเลย หนูไม่ร้องเลยเหรอคะ โหทำไมเก่งขนาดนี้
ไม่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่ชายหาดที่ไหน
จะนั่งตรงไหนเนี่ยเฮ้ย พอแล้ว สนุกมากเลย
ค่ะ
ขาเกือบทิ่ม หัวทิ่มไม่ใช่ขาทิ่ม เล่นไฟฟ้า จริงๆเสื้อหนู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้เห็นดีข้างล่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้เห็นดีข้างล่าง
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้หนูชอบตรงนี้อ่ะ
อ่ะชอบใช่ไหม
หนูชอบตรงนี้
ทางทางลงเขา
สวย
สวย โรงแรมที่สองนะคะ Elephant Bay
เดียวกันแล้วนั่งตาเดียวกัน หลับตาด้วยลูกหลับตาด้วย
น่ารักมาก
นั่งสมาธิ
โอ้ยโอ้ยมันทะลุ
ไปใกล้ๆอีกลูก
มันไม่ถึงเดี๋ยวเขาไปอีกมันไม่ถึง เดี๋ยวเขาไปอีกมันไม่ถึง
มันไม่ทำอะไรหรอกลูก ก็หนูไปยื้อ
แล้วหนูไม่ดึงทำไมอ่ะ
อย่ายื้อ เสี้ยนเหรอ
ไม่มี
โยนเลยค่ะ ว้าวโยนไปไกลไป ลิงมาอยู่ตรงนี้ได้ลิงมาอยู่ตรงนี้เร็วมาอยู่ใกล้ๆแล้วโยนให้มันตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ นู้นต้องโยนใจ
เอออย่างนั้นแหละ
มันถึง
นู้นโยนตรงนี้มันเอาถึงอยู่นะ
ก็ตัวมันไตเติ้ล ไตเติ้ลไตเติ้ลไตเติ้ลดูไว้ให้ด้วยนะ ห้ามให้มันหายนะ หัวเรืออยู่ไหนอ่ะ
ทางนู้น เดี๋ยวมาอีกนะ
เออเนี่ยระบายตรงนี้
ไม่ไปเกาะช้างแล้วเมื่อกี้นะ
ไม่ไปเกาะช้างแล้ว
บ๊ายบายนะ